อ่ะตอนนี้ก็เป็น เวลามอบเงินให้คุณยายครับ ครับอยู่กับผมเอกดัมซิ่งครับ ตอนนี้ก็กำลังมอบเงินให้คุณยายครับ ยอดทั้งหมดก็จำไม่ได้ละ50,000เท่าไหร่ไม่รู้
กว้างไหม กว้างไหมถ่ายจากโน่นมา ถ้าไม่เห็นจากโน่นนะไม่เห็น ผู้ใหญ่บ้านมา
เราไม่ถ่ายครับเรากลัวกล้อง เราก็กำลังมอบเงินให้คุณยายครับทั้งหมด
เอาทุกคนมองเด้อเธอมานี่อีกเธอมานี่อีกยายเธอมาอีก
คนเดียว3กล้องแล้ว <laughs> เดี๋ยวใครมาฝากอีกกล้องหนึ่งไหมฝากกับพี่ตีเนี่ย มีมือเนี่ย
ต้องมาเปลี่ยนผมนะ อยากถ่ายด้วยนะ
ครับก็เป็นการกำลังมอบเงินครับเอ้าเสียตินมาแล้ว
เอาเจ็ดทิศจะรวบรวมไปดิ เออมาก่อนมาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวค่อยมอบทีหลัง เดี๋ยว กลาง
โอ้เสียตินมาแล้วครับ
เสียตินมาที่หลังครับ
นี่เป็นฝั่งของผู้ถูกถ่ายนะครับ
ยายยิ้มด้วยยาย
นี่เป็นฝั่งของผู้ถ่ายครับ
กดไลค์ด้วยกดไลค์ด้วยครับกดไลค์ กดไลค์
พี่ตีเข้าร่วมเลยครับ <laughs> นี่ครับก็ ยอดเงินทั้งหมดก็
โอ้
50,000
ยายกดไลค์ดูดิยายกดไลค์งี้นี่เจ๊เคยเจ๊
โอ้ ไหน
เจ๊ หน่วย
ฮะ
เซยพางเซยพางเซยเคยจะบิง
เดี๋ยว เอาเสียอย่างมอบหน่อยพูดอะไรหน่อยพูดหน่อยยายหน่อย
ครับ อู้ยายเตรียมยังยืดมาแล้ว
ยายจับเงินเอ้ย
สวัสดีเอาสวัสดี
เอาอีก 1,000อีก
นี่ 1,000 1,000 บาท 55,700
55,000 มาพี่มองหน่อยโอเค โอเคครับ
ยายเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกยังไง
นี่สบายดี สบายดีตลอดเลย ดีใจไหม ดีใจไหมจะได้บ้านหลังใหม่ใช่ไหมนี่เดี๋ยวเอาเงินตัวนี้เด้อเอาเงินตัวนี้ไปสร้างบ้าน ได้ยินไหมนี่
เดี๋ยวยอดเท่าไหร่ครับ
แล้วที่เหลือเดี๋ยวผมจะให้พ่อผู้ใหญ่เอาไปทำบ้านอีกหลังหนึ่งได้ไหมเดี๋ยวก็ไว้ให้ยายใช้ด้วย เนาะเข้าใจต้องเหยียบสักเฟลไปเหยียบสาศีลโซ่ได้เรื่องดิ នោះហើយតែយកតាងនេះធ្វើផ្ទះឲ្យយាយធ្វើមានห้องน้ำមានพัดลมមានគ្រប់យ៉ាងเลยស្នេហ៍បាក់ទៅនៅឆ្ងាយទៅเด้อបាក់ទៅនៅខាងខ្លងខាងអុយទៅเด้อស្នេហ៍
แปลด้วยแปลด้วย
បាន បាបស្រះអុយត្រេះហើយនេះ
ล่ามล่ามล่ามขอล่ามหน่อย
លោកចៅ លោកតាមត្រេះเด้อมาទៅឆ្ងាយ
พี่เอา
នោះហើយ
ภาษาไทยกดหนึ่งก็
បាក់ទៅណា ទេនោះហើយก็คือให้คุณยายอยู่แถวสระนี่เลยครับ ไม่ต้องให้แกเดินไป10
ครับ
กิโลไปหาดอกอะไรนะยาย
ดอกกระเจียว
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 ไปกลับ
ไปกลับนะครับ
ไปกลับ
อ๋อ
ได้10 ดอก
ดอกละกิโล
ดอกละกี่บาทนะ
ดอกละบาท ดอกละบาท
ดอกละบาท
ดอกละบาท
ได้10 ดอกกี่บาทครับ
10 บาท
10 บาท
10 บาทแค่นั้น
<laughs>
10 กิโล
เดิน 5 กิโลครับได้10 บาท
อืม
นี่อ่ะมอบให้พ่อผู้ใหญ่นะครับ
อ๋อ
นี่ครับ
หน่อย
นี่ครับมอบให้เลยครับ
ขนลุกขนลุกเลย
ยายมองกล้องมือกล้องพังเซยพัง เห็นยายมีความสุขแล้วเหมือนแบบสุดยอดครับ ยอด
ขนลุกเลย ขนลุกเลยขนลุกเลย
ขนลุก
ขนลุกเลยซีเหี่ยวสุดยอดมาก
หน้าพื้นเยยโนโนตรา
เนี่ย
โอ้พื้นเยย ยายไม่มีลูกหลาน
เหมือนว่า
รื้อมาหมดแล้ว
จะร้อน
ใช่ ใช่ ใช่เป็นกระท่อมใช่กระท่อมเล็กๆใช่ นั่นแหละ
พ่อผู้ใหญ่
ใช่ครับ ใช่ใช่ แกอยู่ประมาณกี่ปีแล้วนะพ่อผู้ใหญ่ที่อยู่ตามนี้ อยู่ตามคลองอยู่กี่ปีแล้วนะ หลายสิบปีแล้ว
ให้ลาออก
คุณยายอยู่หลายสิบปีแล้ว
รับราชการแล้ว
ยายยังเทศบาล
นี่ไปยังไงยังไงทำไมช่างเอี่ยวได้มา
ก็วันนี้อาจารย์ไม่ได้มาใช่ไหม
อาจารย์มาแต่เช้าอาจารย์ติดธุระอยู่เขาเหมือนกัน
อาจารย์ไม่ได้มา อาจารย์ติดธุระอยู่บนเขาพอดีเห็นภาพจากอาจารย์ แล้วก็ทางเพจกู้ภัยของจุดอำเภอประโคนชัยแล้วก็ทางกู้ภัยบุรีรัมย์ ผมก็เป็นลูกข่ายสว่างจัญญาธรรมเหมือนกันก็เห็นมาปุ๊บก็แชร์กันต่อ วันนั้นผมก็เลยตัดสินใจลงพื้นที่เลย พอลงพื้นที่มาปุ๊บก็เจอหัวหน้าพี่หนุ่ม นะครับ ก็เจอแล้วก็คุยกันตอนแรกว่าจะให้ไปสร้างบ้านอยู่นู่นตอนแรกนะ
น็อกไปหนึ่งเครื่อง
ทางผู้ใหญ่บอกว่าก็เลยว่าถ้าไปอยู่นู่น
เจ๋ง ตัดเลยเหรอ
มันไม่ใช่ที่สาธารณะมันเป็นที่คลองเผื่อเขาทำนู่นนี่นั่น มันก็หลายอย่าง ก็เลย พ่อผู้ใหญ่ก็เลย ให้มายกอยู่ในสถานที่ตรงนี้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าไฟ ไฟก็จะต่อจากศาลาไปเลย ไฟฟรีก็คือทางหมู่บ้านก็ได้จ่าย ให้คุณยายไป ก็ตอนแรกว่าจะทำเป็นแบบเรียกบ้านอะไรนะคือเป็นที่แบบอยู่เลยก็
บ้านนอกดาว
นอกดาว
ทีนี้ก็เปลี่ยนแปลงก็คือแบบบ้านแบบยกได้เผื่อนู่นนี่นั่นเนาะเราก็ ไม่อยากพูดเนาะครับก็คืออาจจะบริจาคหรือไปทางนู้นทางนี้ได้นั่นแหละครับอันนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านขอบคุณ FC ทุกคนนะครับที่มาร่วมบริจาคกันขอบคุณจาก แทนใจจากคุณยายเลยอันนี้ขอบคุณนะครับคุณยาย
ได้ ยอดมากอ้าว
ขอบคุณมากเอายายพูดหน่อย ยายเอส ยายแข็งคลังแต่ก็ได้โต กินลือ เลยนูไฮขอบคุณจันเจริญ
ยายขออนุญาต ผมว่า ผู้ชายคนนี้ใจหล่อมาก ทีนี้ผมอยากได้รูปยายอ่ะยกมือเอายกมือใส่หันหน้าก็หาเนี่ยผมจะลงข่าวให้ยกมือ เหมือนสวัสดีกันนะ ใช่ไหมขออนุญาตนะ
ยายต้องหันไปนู่นด้วยไหม
ยายพูด หนึ่งสอง ยายหันมาหาเสียเอียวนะหนึ่งสองสามสุดยอด โอ้ย
จับอย่างนั้นแหละยายจับอย่างนี้แหละ
ยอด
ยอดยายสุดยอดสุดยอดสุดยอดครับ
ตอนนี้ก็แดดร้อนมากครับ
ยอดมาก
น้องเมงโทรมาหาเพกทำไมลูก
คะ
โทรมาหาเพกทำไมมันไม่ขึ้น
ฮะ
มันไม่ขึ้น
อ๋อรู้อาจจะโทรหาว่าอันนี้ ไม่เห็นไงตอนแรกอะหนูไปฝั่งนู้นแล้วพี่บอกว่า
มันไม่ขึ้นเลย
พี่แซมก็ไม่รับสาย
มันเป็นอย่างนั้นแหละนิสัยมัน ฮะ
เฮ้ยใครตีหัวกูวะ
ก็เรียบร้อยครับแดดร้อนแดดฮ้อน
เรียกเลย